ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นคลิปที่กลายเป็นไวรัลแล้วก็ได้รับความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปจากช่อง TikTok ช่องหนึ่งนะครับที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มสายท่องเที่ยวนะครับลูกครึ่งจีนฮ่องกงหลังจากที่เจ้าตัวนะครับได้ออกมารีวิวห้องพักในประเทศไทยนะครับที่เจ้าตัวจองได้ในราคาที่ถูกมากๆนะครับเพียงแค่ หกสิบห้า บาทก่อนจะได้เดินทางมาเห็นสภาพที่แท้จริงนะครับทำเอาเจ้าตัวนั้นถึงกับตกใจจนอ้าปากค้างเลยทีเดียวครับ โดยล่าสุดนะครับหนุ่มอินฟลูเอนเซอร์คนนี้นะครับได้ออกมาโพสต์คลิปลงในช่อง TikTok นะครับเล่าประสบการณ์ดังกล่าวหลังจากที่เจ้าตัวนะครับได้จองห้องพักในประเทศไทยแห่งหนึ่งนะครับผ่านเว็บไซต์ชื่อดังซึ่งได้ในราคาเพียงแค่สองดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าประมาณแค่หกสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับและพอถึงเวลาไปเช็คอินเข้าที่พักจริงๆนะครับเจอกับสภาพของจริงทำเอาเจ้าตัวนะครับถึงกับอึ้งจนอ้าปากค้างไปเลยทีเดียวเพราะว่าที่พักแห่งนี้นะครับทำให้เจ้าตัวนั้นได้สัมผัสถึงบรรยากาศความเป็นไทยที่แท้จริงนะครับทั้งข้าวของเครื่องใช้แล้วก็วิธีการใช้ชีวิตต่างๆนะครับบอกได้เลยว่าแต่ละอย่างนั้นทำถึงมากจริงๆเลยทีเดียวครับ ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตแล้วก็มีคนแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวนะครับซึ่งหลายคนต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันมากมายนะครับอาทิเช่นดูเหมือนว่าเจ้าของที่พักไม่ได้หวังอยากจะได้เงินจริงๆแต่เหมือนอยากจะได้เพื่อนเอาไว้คุยเล่นมากกว่าแถมบางคนก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าเห็นสภาพแบบนี้แต่ว่าจองคิวยากมากๆคิวยาวนานไปหลายเดือนเลยงานนี้นะครับบอกได้เลยว่าคลิปดังกล่าวนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์อย่างมากเลยทีเดียวครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิว